ตามในคลิปหรือไล่เพิ่นน่ะ ไล่งามมันอยู่ข้างเนาะ ตัดง้อน่ะมาต่อรถ สี่ท่อนตัว
พี่กับตัดต่อ บืดไม่ตัดต่อหรอก โอ้ยแม่ละซี่
พอแล้วพอแล้วนะ
แม่ละซี่มันไม่ได้ใส่ดอก แม่ละสามหลายอยู่ คุณแม่กูเลื่อยไปคุณเนี่ย
ตัดบักง้อนี่ออก ต่อเลย
เอาขึ้นไปอยู่ทางเดียวกันเรา
ฮะ
เปลี่ยน
โอ้
เอา
ย
โอ้ยมึงบอกคือ
โอ้ยบ่เอาลงใต้เนาะ
มึงบอกลงไต
บ่ได้แล้ว
โอ้ ย
แสดงมางัดแสดงมางัด
เฮ้ย ตัวนี้กูบอกลงไตตัวนั้นมึง
เว้ย สังกะสีเนาะมงโกกแล้วสังกะสี
เอาใส่ทั้งเสย ลืมเบิ้ง
เอ้ยฟังทำเกิน
ต่อก็แล้วเอามาให้กินลง
โอ้สองสี่ดอก ผมไม่เคยค่อยหกดอกอยู่
เพราะตะปูเขาจำๆแล้วปีนตัวนี้ ใช้ทั้งในอยู่บัดนี้เนี่ย เอาข้างทั้งในเลยบัดนี้
ตาย กูก็บ่จำจักดอกกัน ตายก็คือ
ว่า โอ้ไม่ญี่ปุ่นเรียกยากวะเป็นคน
ว้ายยายเคียงเนี่ยให้อยู่เด้อน่ะ หนึ่งไม่แพงหนึ่ง ไม่แพงนี่ไว้ยา กินแถวเรียยังซุปเส้นยังไงนี่
ไม่แพงมันกินแถวเรื่อย
เออ
ไม่อันนี้บ่กิน
ไม่แพงหนึ่งไม่อัน ไอ้ยังก็กินเขากินหมากกินไม่แค่ฝอยนี่
ไม่แค่ฝอย
เออ
เอาแค่ฝอยกินหมากกินบ่
ฮะกินดอกนั่นลืม
โอ้ยมันแค่เอาดอกกินดอก
เออแค่เอานี่แหละแค่เอาแค่ฝอยนี่ละ
แค่ฝอยตั้งหากเด้อคือแค่เอา
ก็ว่าอยู่แต่ว่าแค่ เดี๋ยวเคียงนี่ปุ๊ โอ้ย
แค่ฝอยกินกุ้มเลย
แค่เอาเหมือนกัน
คือกันบ่
เออ
บ่ให้เรื่อยจะเสือเคยเอา
ไม่แค่ไม่แพง ซุ่มนี่วายคนที่เลยครับ
ไม่แพงนี่ กินบ่ทอไปอันแค่ฝอย
เที่ยวพ้นแต่แถวเรื่อยแล้วซุ่มนี่
ไม่แพงนี่ข่อยเรื่อยแล้ว
ว่า
ก็ไม่แค่ฝอย ไม่แค่ฝอยเดี๋ยวโอ้ยไล่ไล่ไล่ครับ
เที่ยวพ้นแต่แถวเรื่อยแล้วไม่ซุ่มนี่
เอาไม่น้อยก็ได้ไหมครับ เอาสำหรับพอแล้วตีเอาข้างเทิงตีเลยบาดนี้
นี่แบบหน้า
โอ้ขึ้นเทิงแล้ว
ไม่ละลาย
นี่ไหมเอาข้างเทิงเลยบ่ต้องไปนี่มันบ่ต้องถอน
อย่ามันงอ
โอ้ยมันมองว่าหรอก
แม่นบ่
เออ ตัวนั้นแล้วก็เนี่ยตัวนี้ ให้เหลี่ยมพอดีทั้งที่เด้อ เออทั้งที่
โอ้ย เราไปตอก
ตีใส่ไข่นี่ก่อนจะค่อยเด้ง เด้งมาซื้อ อย่างน้อย
ตอกตะปูก็ว่าจำ
ใส่ทางนั่น ว่าใส่ทางเลย ตียากตัวไม่จ่อ
เอาคู่ออกดู เอาใส่ ใส่ดู เออเอามาที่นี่
อย่าไปแล้วเลยแหละ
ไม่แจกของแมวเนาะ ยังเครื่องเนาะ โอ้ มึงเหยียบไปเดี๋ยวกู เฮ็ดเต้น เออเอาละที่นี่
เห็นบ่
เออ
มันก็ต่อ ง่ายใส่กับ ไม่ยุค่าใส่ก่อน
ไปยกใส่เลยบาด
เอาตอนนี้ก่อน
ต่ออีกนะ
พอ พลากรบ่พอกัน ไม่ใช่ พอมันแล้วก่อน
ดีวะ
ไม่ อันนี้
ว่าตี เป็นว่าตี
เป็นคนมัง
เดี๋ยว
นัดอะไรเรากัน
เออ
โอ้ยเอาตั้งกันนี่ขึ้นเลย มันอยู่กลางแบบที่เอาไงขึ้นมาที่นี่ได้ภาพใส่รถ มันจะบ่หลงนี่ เอาข้างช่องเลยตีแบบที่นี่
โอ้ยเราเข้าปากตอกตะปูก็ไม่จำมัน
แม่นดอก
สร้างง่ายสำนั่นล่ะ
เอาที่กี้มันก็พ่อได้อยู่เด้ ตอกตะปูก็ไม่จำมัน ตอกกระเทียมมึง ตอกตะปูประจำแล้ว ลำตะปูสามไม้เป็นๆตอกประจำมันก็จักสิว่าเพียงอย่างไร
ก็เป็นขี้เกียจ เอาหันตกไปแล้วก็พอ
ไว้ตีท่านตี
ดัดได้ยังไง เอา
เสียละดอกนะ
ตีเลยละสองดอกรถ
มันดิ้นมันดิ้น
เอาไฟตัวนี้ไฟโซล่ากัน กูบ่ดับมัน
ไปไข่
กูบ่ดับ
ใช้งานหรือบ่
โอ้
ได้จอยอีกบ่
บ่ได้จออีกเด้อ เขาได้จอแล้ว มีแต่ตะปูน้ำอย่างเดียวล่ะ
ตีคิกทั้งพี่ก็ได้ไหมจะซัก
มันจิกจังได บ่ได้จิกเนาะผู้นึงเฮ็ดแต่พัดๆไว้หรอกนะ จำหมดทั่วมันดอกนี้มันบ่จำเนี่ย
โอ้ยจำมันสุดดอกแล้วพอแล้วสั่น
ว่ามันต้องสองดอก
เอารอดสั่น
มันเป็นจำอยู่นี่มันเป็นสิวะ เรียนเป็นสัตว์วะ ต้องจำนะไม่ ง่ายแล้วนี่ ก็สูงไป
มันคือโกงแห้งใช่
ค้อนนี่มันตีดีคือหยังตัวค้อน ค้อนน้ำพญาไสนี่อันให้พญาไสมัน เป็นในบุตอบปั๊บนี่ที่งอดเลย ค้อนนี่ตีดีอยู่ตัว
มันง้อเพิ่นหำ มันโค้งแห้งโพด
หาค้อนมันบ่ได้
เอาไปขึ้นไปพุ่น
โอ้ยมันไปฝุ่นมันเป็นอัน
มันหลายโพด
มันเป็นกงวาวแล้วนั่น
เออทับนี่เอา
เอา
ตายมันคือบอดได้กัน
บ่ได้ก็เอาให้มันเพียงกันพอ
บ่ได้ก็ซ้ำมันเขาเบิ่งไปต่อไป
ให้เดียมเออเดียมหนึ่ง ทับกันเออนั่นละ
ไม่ มีแต่สไลด์โค้งอยู่
เดียมทั้งนี้ให้เสมอกันเดียมทั้งนี้
เออ
เอาตีมาที่นี่กันเสมอ
โอ้
รถรถ
มันเฮ็ดวาวจุฬาได้ตัวนี้
มันได้ดอกเขา แล้วหันมันเป็น
ว้ายมันดัดบ่ไปแล้วรุ่นนี้ละ
ไป
ไอ้เด้
มาตรงนี้ขึ้นก่อน มาเอาคนละคอ
เอา
ตัวมันสิหักมันสิหักเอาคนละคอ
เอา ปีนลง เออ
มันสิได้ตัดสังสีพ่อกระเทือนตัวนี้ มันจะซุกเข้าไปทางในอย่างเดียวตัวนี้
อยู่มาพี่อยู่พี่ อยู่มาทางนอกทางตะวันออก อยู่มาอยู่มา อยู่มาสุบุรี
เอา
เอาอีก
เอามา
โอ้ยพ่ออย่างไร
ไม่ค่าคอค่าคอตัวนั้นนั่นเอายกขามคอกันเด้อ
ถามพอบ่ได้ยังสิพอดี
ว้ายมันได้บ่นอบัดนี้
มันพอได้เบิกใจบ่ดอกเนาะ
ไกลบ่ได้
โอ้ยังอีกตัวหนึ่ง
ไกลไกล
บ่ได้บ่ได้ ตัวนี้ยึด
ตัวนี้เอาขึ้นพุ่นทำกัน
ไกล
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งยังสิว่า
ไกลไป20เส้นมัน
ไปตัดสุดทางแล้วบัดนี้
ต่อทางคุณค่าคอย
อยู่บ้านเวียดเราไปต่อทางบุญเอา
ต่อทาง
ต่อเราจะไป ไอ้ตัวนั้นมาส้นตัวนี้ก็ส้น ตัวนี้ส้น เพราะตัวนี้มันฆ่าตัวนี้ส้นนี่เพราะอะไร
มันค่าแหลมมันซื้อๆตัวนี้
เออค่าแหลมมันสิ้น
ตัดออกไปทุกปีไปเล็กน้อยได้เว้ย
ได้
ตัดแหลมค่าแหลมซื้อเนาะ
ค่าแหลมตัวนี้ก็ออกนี่ก็ได้เลย
ว่าลงมาต่อกัน ว่าถึง
เออเดี๋ยวละเอาลงมาตัดเอานี่พร้อมเอาลงมา ไป
ต่ออีกบ่
เออต่อยิงแล้วเนาะบ่ถึง
ยก
กูบ่ถึงแล้วบาดที่นี่ มันบ่มาห้างกูเนาะ
ไปนะเดี๋ยวห้ามกู ตูดมาพี่
เอ้ย โอ้โหคือลงแห้งจ้ะ อีกลง
นี่ขนมันอยู่เลยนี่พอดีปะ
ตัดออกแหลมๆ
ตัวนึงเหลือหลายปะ
บ่
โอ้ยทำ ได้บ่ซ้ำนี่
ได้ว่ามันได้ มันสิส้นบ่ทันหมองต่อ เบิ่งเบิ่งว่าหัน
บ่วินยังส้นตัวนี้ล่ะบ่วินตัวแรก
เอ้
ตัวแรกนี่คันยื่นคันวิทย์หันทางนี้มาเงา คันเอาขึ้นไปโคตรบักหลายอีก
ว่า ตัวนั้นบอกสุมาลีนี่ส้นตัวนั้น ผู้ท่อนะ
ส้น ว่า
ตัดเพื่อซื้อเพื่อผีได้ยากกับว่ามันตัดนิ้วพี่เออผีเลย
เนาะ
เออ
ระยับเอาบ่
เออ
เอานี่ ออกแค่
มาดิตอนนี้บัด ตัวนี้ ก็ถึงบ่ นี่จะ